สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมนะครับต้นหญ้าแฝกนะครับที่สวนปทุมนะครับประตูน้ำนะครับพี่น้องครับไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ หญ้าแฝกก็จะมีหลายอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นดอกสีม่วงนะครับดอกสีม่วงนะครับต้นหญ้าแฝกและใบก็จะเป็นสีม่วง นะใบก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะพี่น้องนี่ ใบสีสีม่วงถ้าดอกสีขาวใบจะเป็นสีเขียวนะครับนี่เห็นไหม ใบจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นดอกสีขาวนะครับนี่คือต้นหญ้าแฝก นะครับปลูกเพื่อกันน้ำ ป้องกันดินเซาะดินถล่มนะครับพี่น้องครับหญ้าแฝกนี่ช่วยได้เลย นะครับผมนะครับตัวนี้มีสองสีนะครับสีม่วงกับสีขาว แต่สีม่วงกับสีเขียวสีขาวนี่นะครับดอก ดอกมันจะเป็นสีขาวๆ แล้วก็สีม่วงอย่างนี้นะครับผมเหมือนกับ ดอกที่มันสวยงามมากเลยนะครับ นี่ดอกสวยงามมาก เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆเลยครับพี่น้องครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้องธรรมชาติจริงๆ นะครับธรรมชาติจริงๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เขาเรียกว่า ดอกหญ้าแฝกนะครับพี่น้อง ดอกหญ้าแฝกก็ต้นหญ้าแฝก นะเขาก็จะปลูกไว้อย่างนี้นะครับพี่น้อง นี่ สวยงามนะครับ ดอกที่สวย นะครับ ดอกหญ้าแฝกนะครับ ที่สวนปทุมนะครับประตูน้ำนะครับข้างๆกับ ท่าน้ำประตูน้ำเนี่ยนะครับ ข้างๆน้ำประตูน้ำแล้วก็ข้างๆกับไอ้ห้างเดอะ ห้างเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นะครับผมอยู่ใกล้ๆห้างเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นะครับ นี่นะครับ หน้าห้างเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์นะครับ นี่ครับเดินกันลงมาหน่อยนะครับนี่ ข้างๆนี่นะครับผม ข้างนะครับผมเออ นะครับมีฝนย้อยมาแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับมีฝนย้อยมาแล้วนะครับพี่น้อง นกเป็นอย่างไรนอสวยงามมากเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะพี่น้องตรงด้านหน้านะครับของสวนนะครับปทุม นะครับเขาจะปลูกหญ้าแฝกนะจะมีสองสีนะสีม่วงสีขาว นะครับผมสีม่วงสีขาวนะพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาชมนี่ฮะดอกเนี่ยหญ้าแฝกเป็นอย่างนี้ นะครับเนี่ยต้นมันจะเป็นอย่างนี้ ปลูกกันน้ำเซาะนะฮะ น้ำเซาะตะลิ่ง น้ำเซาะตรงคลองนะครับพี่น้อง นะ นี่ จะเป็นสีขาวสีอะไรก็ปลูกได้นะครับพี่น้องสีขาวสีม่วงนะปลูกไว้เป็นประดับความสวยงามอย่างเงี้ยปลูกไว้เป็นดอกประดับก็ได้ นะครับผม แต่ใบตรงนี้จะใบจะเล็กๆหน่อยนะครับพี่น้องครับดอกหญ้าแฝกที่นี่